อันนี้คือทำอะไรครับแพท
ตอนนี้เราใช้ไฟ V2L จากตัวรถครับ ก็คือการใช้ไฟจากตัวรถเนี่ยออกมาใช้งานภายนอก
อ่า ครับ
ซึ่งขณะนี้ที่โชว์รูมเราโดนตัดไฟชั่วคราว
เออ
ตอนนี้มันร้อนใช่ไหม เราก็สามารถต่อไฟออกนอกพัดลมได้
ใช่
นี่คือปลายทางของ V2L ใช้ได้ก็คือมีปลั๊ก3ตานะครับ 3 ช่อง
อ่า
แล้วก็มีตัวพอร์ต USB ด้วย
อ๋อนี่เสียบชาร์จโทรศัพท์ได้เลย
ใช่ มีพอร์ต USB
มี Type C Type A เลยนะเนี่ย
ซึ่ง ไฟเนี่ยเราสามารถจ่ายไฟได้ถึง 3,300 กิโล3,300 วัตต์
3,300 วัตต์
3,300 วัตต์
ถ้าเราชาร์จเต็มคันเนี้ย มันจะใช้ได้ประมาณกี่ชั่วโมงครับ
นี่มาดูที่หน้าจอเลยครับ ตอนนี้นะฮะขึ้นอยู่ว่าเราสามารถใช้
อืม
V2L ได้อีก 25 ชั่วโมง ยาวๆเลย
อ๋อนี่นี่นี่ อ๋อได้25 ชั่วโมง 23 นาที
ใช่แล้ว 25 ชั่วโมงเนี่ยไม่ใช่ว่าแบตหมดเลยนะ มันจะสำรองแบตไว้ให้อีก
อืม
20%
อ่า
ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราต้องมีการใช้ไฟฉุกเฉินหรือว่าอะไรต่างๆ สามารถใช้ตรงนี้ได้เลย
อ่าก็อย่างนี้เลยนะ
ระบบ V2L ของรถ V23 ถือว่า work มากๆ
แค่เสียบแค่เสียบ
และที่สำคัญไม่ต้องซื้อเพิ่มมากับรถเลย
แถมให้แล้ว
แถมให้แล้วครบ
มีอยู่แล้วทุกคัน
ทุกอย่างมีให้ครบ
อ่าถ้าของคันไหนไม่มีให้มาทวงที่เซลล์ได้เลย
ก็ถ้าเซลล์ไม่ให้ถามเลยครับพี่ได้ V2L หรือเปล่า
โอเคได้
<laughs> โอเค
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับผม